ภัตตาหารอาหารข้าวปลาละอาหารปัจจัยสี่ที่นำมาถวาย มันมีคุณมันมีค่า มันมีอานิสงส์เพราะว่า พระสงฆ์องค์ชีที่อยู่ในพระศาสนาที่เป็นแนวหน้า แล้วงานของพระของชีจริงๆแล้วนี่เมื่อมีกำลังกายเมื่อกลืนกินเข้าไปแล้วนี่กำลังแขนกำลังขา เอ่อเมื่อมีกำลังแล้วก็นำกำลังนี้ไปเดินจงกรมไปนั่งภาวนา วิปัสสนาญาณชำระจิตชำระใจของตน เพื่อให้พ้นจากความลุ่มหลงมัวเมากับอารมณ์ที่มันเคยกดขี่แล้วข่มเหงหัวใจตนเอง เวลามาทำบุญมันเลยมีคุณมีค่าและมีประโยชน์ และการขบการฉันพระป่าอาสายกรรมฐานฉันคนเดียวเป็นวัดอย่าง วัดป่ามงคลธรรมพระอาจารย์และลูกชีก็ยัง รักษาเรียกว่า ธุดงควัตรสิบสามฉันภาชนะเดียวเป็นวัด ฉันหนเดียวเป็นวัดนี่ก็ยังปฏิบัติ เท่าทุกวันนี้ และก็มีอุดมการณ์อุดมคติจะรักษา แนวทาง พระกรรมฐานเรียกว่าวัดปฏิบัติธุดงควัตรนี่ข้อนี้ไปจนตายเรียกว่าฉันหนเดียวนี่แหละเป็นวัดไปจนตาย เพื่อจะสืบสาน เรียกว่าอริยประเพณีประเพณีของพระอริยเจ้า ประเพณีของพระอริยเจ้าเรียกว่าครูบาอาจารย์ที่สืบสานกันมา พระศาสนายืนยาวมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนี่ อย่างในยุคปัจจุบันนักการองค์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นองค์ท่านมาบุกมาเบิกแล้วมา ดำเนินรอยตามเรียกว่ามีแนวทางประพฤติปฏิบัติ อย่างตัวพระอาจารย์เนี่ยก็ออกจากองค์หลวงปู่บุญจันทร์กัมมโล หลวงปู่บุญจันทร์กัมมโลองค์ท่านก็จะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสากันตสีโล เออองค์ท่านก็ไปศึกษากับหลวงปู่เสาไปศึกษากับหลวงปู่มั่นแล้วก็จะมีวัดปฏิบัติขัดจิตขัดใจในวิถีความเป็นอยู่ประจำวันการขบการฉันก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้รู้แจ้งเห็นจริงอริยประเพณีประเพณีของพระอริยเจ้า อาหารที่กลืนกินเข้าไป ก็ยังเวทนาคือเวทนาคือความทุกข์ถ้าไม่ได้ขบไม่ได้ฉันก็ร่างกายก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ก็ส่งผลเป็นทุกข์ร่างกายก็กระเสือกกระสนกระวนกระวาย อ่าก็ว้าวุ่นขุ่นมัวเพราะขาดธาตุดินหนุนดินน้ำหนุนน้ำธาตุหนุนธาตุก็ไม่มีกำลังวังชากำลังกายกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไป แต่ฉันเข้าไปฉันหนเดียวเป็นวัดฉันเข้าไปก็ มีกำลังกาย มีกำลังใจไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าไม่อ่อนเพลียไม่เละเหี่ยใจ เออไม่เศร้าหมองไม่ข้องคาเพราะว่า เป็นภาวะปกติของธาตุหนุนธาตุแล้วก็มีกำลังใจกำลังกาย แล้วก็มา เดินวิปัสสนาภูมิมามาถอดถอนไม่ได้กินด้วยความลุ่มหลงไม่ได้กินด้วยความเพลิดเพลินไม่ได้กินมัวเมาในรูปอาหารในรสอาหารในกลิ่นอาหาร ในชื่อของอาหารในเสียงของอาหาร ปกติเขาก็ลุ่มหลงและมัวเมาในชื่อเสียงชื่อเสียง รสของอาหารแต่พระกรรมฐานชีกรรมฐานก็ยังต้องประพฤติปฏิบัติเรียกว่าอริยประเพณี กินพอได้ให้เวทนาเก่ามันหายไป แล้วก็มีกำลังวังชาที่จะประพฤติปฏิบัติไปข้างหน้าเพื่อจะยัง ความรู้ความเห็นให้แจ่มแจ้งเรียกว่ามีกำลังวังชาประพฤติพรหมจรรย์ความหมาย เรียกว่าฉันคนเดียวเป็นวัดฉันแล้วก็ให้ร่างกายหายเหน็ดหายเหนื่อยหายเมื่อยหายล้าหายอ่อนหายเพลียก็มีกำลังที่จะเดินจงกรมนั่งภาวนาไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญตนชำระสะสางอารมณ์ที่มันเคยทับถมหมักหมมหัวใจมาก่อนความหมาย เออก็เลยเป็นอริยประเพณีประเพณีของพระอริยเจ้า การขบการฉันก็เลยต้องมีความคิดมีความนึก มีการพิจารณาไปแนวทางแบบนี้ว่าไม่ให้ลุ่มหลงในรสในชาติของอาหาร ปกติคนเราก็ลุ่มหลงอยู่แล้วไงหลงในรูปหลงในรสหลงในกลิ่นหลงในเสียงหลงในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แต่อันนี้ เราระดมความรู้ความเห็นความเป็นไปที่มาฝึกมาฝนมาอบรมตนเพื่อทำให้สิ่งเหล่านี้ เออไม่ให้เพลิดเพลินมัวเมากับสิ่งเหล่านี้เป็นเบื้องต้น เรียกว่าอริยประเพณีจะได้ขบจะได้คิดจะได้พิจารณา อาหาร อาหารของกายนี่นะคือขบฉัน อ่าฉันวันละหนเป็นวัด ฉันอาสนะเดียวเป็นวัดนี่ความหมาย อันนี้ก็ถือว่าจัดอยู่ในหมวดหมู่ของการขัดเกลาจิตใจเรียกว่าธุดงควัตรสิบสามก็เลือกปฏิบัติเอา